สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ครับ เดินทางไปเอาหินครับ เอาไปให้เมียฝรั่งนะครับวันนี้แวะเติมน้ำมันครับ ปั๊มพีทีครับ ออกเดินทางนะครับเดี๋ยว เทหินเสร็จปุ๊บก็ ไปวิ่งดินนะครับ ไปเอาหินก่อนครับบ้านเมียฝรั่งสั่งต่อเพิ่ม เติมครับเพราะว่าวันนี้พอครับไปลงวันนั้นเที่ยวหนึ่งไม่พอ ครับวันนี้ก็ สั่งอีกเที่ยวหนึ่ง เอาไปครับขอบคุณสำหรับเมียฝรั่งนะครับที่อุดหนุน ผมมาตลอดเลยขอบคุณครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงโม่ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับช่องชาติชาย พาลุยนะครับ ก็ได้วิ่งมาเอาหินกับโรงโม่อีกครับเที่ยวหนึ่งครับหลังจากที่เอาไปเทในคลิปที่แล้วหนึ่งเที่ยว ของบ้านเมียฝรั่งครับไม่พอครับ เดี๋ยวเลยโทรมาบอกว่าให้เอาเพิ่มอีกเที่ยวนึง หิน38ครับใส่หนาบ้าน นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับสนใจอยากจะได้หินได้ทรายนะครับ บอกผมได้นะครับติดตาม กันได้ครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้ครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ ครับโรงโม่ อันนี้ก็ติดคิวรอขึ้นตาชั่งครับ ออกมาแต่เช้าเลยพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องนะครับที่ติดตามช่องของผมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาโอเคครับเดี๋ยว ตอนใส่หินน่าจะถ่ายอีกทีนึงครับก็ บนไปที่หน้างานบ้านเมียฝรั่งเนาะนะครับ โอเคครับผม ใส่แล้วพี่น้อง นะครับหิน38สวยๆครับ เก็ตใส่หน้าบ้านครับพี่น้อง สวยเลย สนใจสั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างครับผม มีหินมีทรายครับพี่น้อง ทรายก็มีหินก็มีสนใจสั่งได้เลยครับ โอเคครับพี่น้องเต็มแล้ว เจอกันบ่อนไปงานบ่อนไปลงเนี่ย โอ้ครับพี่น้อง รับตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ เจ้าเดิมครับ ถึง38ใส่หน้าบ้านครับพี่น้อง สวยๆนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับใส่หน้าบ้านนะครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวผมไปเทให้ก่อนเนาะถึงแล้ว แล้วถ่ายช็อตตอนเทดูครับ
ตรงนี้แหละ
ไปไม่ได้ดอกเบียด